อยู่ในนี้เอ้ยปืนทะลุอ่ะปืนทะลุอ่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โห หลายทางเกินอ่ะ เดี๋ยวต้องเอาทีละตัวทีละตัว โอ้ยตัวนั้นจะตายแล้ว โอ้โหไม่ตายสักที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยเขายิงล่อเราอ่ะเพื่อนๆเขายิงพกใส่เรา เขาเพิ่มเลือดด้วย อ่าเวลาบีบแล้วเวลาบีบแล้ว อยู่ไหน กู้เลย เฮ้ยอาจารย์อยู่นี่เออไม่ทันแล้ววะ
Bomb exploded.
เดี๋ยวเพื่อนๆถึงถึงแพ้เราก็ต้องแพ้แบบหล่อๆนะครับผมแพ้แบบมีศักยภาพนะครับ <laughs> โอ้ยหลังมา โดนหัวพอดีเลย ข้างหน้าเราก็เหมือนจะขาดแคลนคนช่วยอยู่นะครับ อยู่ไหนเอ้ยคุณจิมมี่ได้เลยนี่ไง คุณจิมมี่เขาชอบมามุมนี้นะครับโอ้ยหลังมาต้องช่วยเคลียร์หลังก่อนนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งเพิ่มเลือด โอ้โห เก็บไปสี่แล้วเว้ยพวกเรา โอ้ยเพื่อนๆเสียงตีนมาเพียบเลยหนีก่อน น่าจะสองตัวได้แล้วมั้ง หืม เต๋โอ้ยสามเฮ้ย เดี๋ยวก่อน มุมไหนเออมุมนี้ละกัน เขาวิ่งตามเรามาละ ตะเอนี่ไง วางเลยแล้วกันนะครับ อ่าเสียงเขาอยู่ปีบักนะเอ้ยอยู่บนสามแยกมา ยิงรอเลยอืม ตะเอโอ้โหโดนปะทะหัวพอดีเลย เอ้ยนี่ผมเก็บไปแปดเลยเหรอวะ เก็บทั้งทีมเลยอ่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาวพอยแบงค์ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ THEBEST TV นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับมาตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับผมไปลุยกันดีกว่าพวกเรา แปดสิบไฟเหมือนเดิมเลยครับผม อ่าใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆจะได้รู้นะครับว่าผมชอบเล่นซีไฟนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็ตายไปหนึ่ง อย่าบอกนะว่าเราต้องมีหน้าที่ แบกเพื่อนอีกแล้ว เอ้ยโอ้เพื่อนโอ้ยมีตัวอยู่นะฮะ แสดงว่าเขาขึ้นห้องไม้สินะ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เอ๋อะด้าโอ้ยหัวแตกเลยทีเดียวเชียว อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง อยู่ในเอ้ยอ้าวอย่างนี้ก็หมดดีครับอืม เฮ้ย
Mission success.
แล้วฝั่งเราคนน้อยกว่าด้วย ไป แปะเหมือนเดิม เพื่อนอยู่ยาวก็ดูดีๆนะครับ ถึงนายจะอ้วนแต่เรารู้ว่านายทำได้ เรากดสีไฟเหมือนเดิมตอนนี้เฮ้ยระเบิดเราแตกแน่เลยโอ้โหว่าละ เฮ้ยเสียดายสมัยก่อนระเบิดมันไม่ได้แตกตาม เค สี่ร้อย นะครับแต่ว่าสมัยนี้มันแตกตามเฮ้ยเจอแล้วเออ
Headshot.
เอเยอะเลยเฮ้ยบนหัวเรามาตะเอ๋ นี่ไง เฮ้ยกลางแล้วโดเยอะจังเลย
Chain headshot.
อยู่ไหนเฮ้ยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย หวังว่าเพื่อนเราจะทำได้อ่าเข้าแล้ว ปั๊บ ดูแบบเรียวๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆผมจะไม่ค่อยตัดนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าผมเล่นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เพื่อนๆในทีมเราเล่นยังไงบ้างนะครับ อ่า ไปเลยเพื่อน คุกิมิยะ พี่ณเดชน์
Bomb has been planted.
เออ สวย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  กู้เลยเพื่อน ชวบอ้าว โอ้เพื่อนเรานี่มันกวนจริงๆเลย <laughs>
Bomb defused.
ไม่เป็นไรฮะมองเป็นสีสันของเกมไปแล้วกันนะ อย่าไปเครียดนะครับเล่นเกมเล่นให้สนุกนะครับผม
Mission success.
มาวินต่อไป ตอนนี้เราคิวไปหก หกตายหนึ่ง วางระเบิดไว้ตรงนี้แล้วกันเปลี่ยนที่บ้าง อ่า ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเช็คหรอกครับ เดินมาก็วางเลย โดยเฉพาะด่านนี้นะไม่สนโลกใครวางก่อนเขาได้ เอ็ม วี พี ไป เฮ้ย อะไรกัน ชื่อเพื่อนเราหาย อืมได้อยู่ตำแหน่งได้อยู่นะครับ อืม ตอนนี้กลางเราหายอุ้ย ทุกที่คือหายหมดเลยตอนนี้ แต่เอ๋ อยู่นี่หรือเปล่า อยู่ในนี้เอ้ยปืนทะลุอ่ะปืนทะลุอ่ะ <laughs> เอาไงดีวะ เฮ้ย
Bomb has been planted.
อุ้ยกดไม่ทันโอ้โหโอ้โอ้โอ้หน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้ง
Helmet protection.
หน้ากากเราช่วยไว้ เดี๋ยวค่อยเพิ่มเลยก็ได้ เฮ้ยโอ้โห
Double kill.
หลายทางเกินอ่ะ เดี๋ยวต้องเอาทีละตัวทีละตัว
Triple kill.
โอ้ยตัวนั้นจะตายแล้ว โอ้โหไม่ตายสักที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยเขายิงล่อเราอ่ะเพื่อนๆเขายิงพกใส่เรา เขาเพิ่มเลือดด้วย อ่า
Chain killer.
เวลาบีบแล้วเวลาบีบแล้ว อยู่ไหน กู้เลย เฮ้ยอาจารย์อยู่นี่เออไม่ทันแล้วเว้ย
Bomb exploded.
เดี๋ยวเพื่อนๆถึงถึงแพ้เราก็ต้องแพ้แบบหล่อๆนะครับผมแพ้แบบมีศักยภาพนะครับ
Fail.
<laughs> มาวินต่อไป ตอนนี้เกมนำสองต่อหนึ่งนะครับ จะเอ้ย เฮ้ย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 เกินไปหรือเปล่า ถ้าโดนหัวผมผมร้องเลยนะ ร้องไห้ <laughs> โอเค ปลอดภัย ตอนนี้เพื่อนเราอยู่ยาวหนึ่งตัวอ่าอะไรครับคุณคุกิมิยะ อะไรกันเนี่ยนาย อุ้ยระเบิดเราเกือบแตก ผมว่าต้องมีตัวขึ้นมาแน่เลย เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหไม่ตาย พะโถเอ้ยระเบิดด้านปะเนี่ย ยิงก่อนเคลียร์ก่อนจะได้ จะได้ยิงได้สะดวก เสียงอยู่นี่หรือเปล่า ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราเราช่วยนายเองนะนายไม่ต้องห่วง รับรองว่านายจะไม่ตายนะครับ เขาก็อยู่ในห้องนี้แหละเดี๋ยวผมดักยิงเขาเอง คอนเซปต์เราก็เหมือนเดิมนะครับทำยังไงก็ได้ ให้เพื่อนเราเหลือมากที่สุดนะ <laughs> อยู่นี่ เออ อ่า โอ้ยปืน พี บี แอล ซี
Mission success.
Winner
Okay, let's go.
เพื่อนถามฉายาอะไร เพิ่งได้ตอบ หืม อ๋อช่วงนี้เจ็บคอนะเพื่อนๆเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ โอ้โหเพื่อนปาระเบิดใส่ระเบิดเราโอ้โห เพื่อนเขาไม่รู้เนาะไม่เป็นไรหรอก โอ้โหปืนใส่เป็นงูเลยครับวันนี้ ดูดิ <laughs> เอ่อโอเคยาวตายไปแล้วหนึ่ง รู้สึกว่าเหมือนจะโดนเอโถมนะครับ นั่น
Bomb has been planted.
นั่น อยู่ไหนอยู่นี่ไง มีอีกไหม มีอีกก็เปล่า กู้เลยละกัน เฮ้ยโอ้ยไม่นะเออ
Helmet protection.
อยู่ไหนเฮ้ยระเบิดอ้าวโอ้ my god โอ้ ไม่เป็นไร เรายังได้อยู่นะ
Bomb defused.
อ่า สี่ต่อหนึ่งนะครับตอนนี้
Mission success.
Mission Success นะครับ
Okay, let's go.
เปลี่ยนที่วางบ้างดีกว่าเรา อืม นี่เลย ฮ่าฮ่าชัดแจ๋ว แต่ก็มีคนตายมาแล้วนะ เดี๋ยวอ่ะเพื่อนเพื่อนเราอยู่ A กันหมดนะครับ เดี๋ยวเราอยู่ B แค่คนเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพื่อเพื่อน เราทำเพื่อเพื่อนทุกคนนะครับ กลางเหรอ เฮ้ย แมตช์นี้เหมือนพวกเราจะได้ใช้หรือเปล่า ไหนดูซิ อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ไง เฮ้ย เหลือเขาสองสามตัวนะ เข้าเอป่ะ โอ้โห ยิงแบบนี้ ผมนี่ปล่อยเมาส์เลยครับ ฟรีครับเพื่อน แต่เอ วิ่งขึ้นมาฟันแล้ว นี่คือพลังของทีเจ็ดเจ็ดใช่ไหมเพื่อนๆ
Okay, let's go.
เปลี่ยนที่วาง เปลี่ยนที่วาง เป็นสุดท้ายละเขาชอบถม A นะฮะ นี่วางตรงนี้ไปเลย ชอบอยู่ตรงนี้ดีนักใช่ไหมเฮ้ย หัวระเบิดก็ระเบิดแตกไวจัด ปั๊บอ่าพร้อมบอกเสมอ ยาวเราแตกนะ เขาจะมายาวปะเนี่ย เอ่อดูตำแหน่งเพื่อนก่อน โอเค ได้อยู่นะครับ เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย ชนะเว้ย เขาจะเอ้ย ต่อต่อไปด่านอะไรดี อืม Lux View Lux View The Best เขาโหดครับ ไม่โหดครับ ไม่โหด ฟลุกมากกว่า พอเล่นได้ เรามาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่านะ ถ้าดูจาก ยศและรูปแคน อืม เราน่าจะช่วยฝั่งแดงดีที่สุดนะครับ มาเกมก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ อ่า โอเค ช่วงนี้เน็ตผมกากนะ บอกเพื่อนไว้ก่อน อืม ไปเร็วเข้า เจ๊มีหรือเปล่า เพื่อนเราโดนเก็บไปหนึ่งแล้ว โอ้โห เพื่อนเราโดนระเบิดอีกแล้ว โอ้โห เพื่อนหาย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตายเพื่อน อย่าเพิ่งตาย ถ่วงไว้ก่อนนะ ตอนนี้ฝั่งโน้น โอ้ย อุ้ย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  เดี๋ยวก่อนนะ ต้องค่อยๆเล่นนะครับ เฮ้ย โอ้โห อยู่นี่ อันนี้มันยศสามดาว เออ เกือบตายแล้วไม่ล่ะเรา โอเค เพื่อนมาแล้ว รู้สึกอุ่นใจ มา ตามเรามาก็ได้นะ ถ้านายอยากได้ความคุ้มครอง อ้าว มานี่ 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 เออ มานี่ เดี๋ยวไปเลย ไปเลย ลงไปเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> เออ หวังว่าเพื่อนจะรู้นะ
All right, let's move out.
โอเคตอนนี้เราก็นำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ฝั่งโน้นเยอะกว่าด้วยนะ แก้สถานการณ์ยังไงดีพวกเรา อืม อะไรมาเจอโปรอีกละ หัวแตก มาเนียน เอ้า เขาเขาด่ากันเองครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่านให้เพื่อนๆฟังนะตอนเขาด่ากันนะ สนุกนะ สีสันของเกมมาก แต่ละคนนี่ฮาๆกันทั้งนั้นเลย ผมชอบมากเลยเวลาเขาแบบเขาเถียงกันนะ <laughs> ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะ อันนี้แหละ คนไทย ไหวหรือเปล่าเพื่อน เออ
Headshot.
ถือว่าเราเคลียร์ให้เพื่อนนะ หลังมาเหรอ เพื่อนเราเหลือสองคนกับเพื่อน เมื่อหลังจะมานะครับ เดี๋ยวเราเล่นมุมแคบไปกันนะ จะได้ฟังเสียง อืม น่าจะยังไม่มานะ เก็บท่านเอให้เพื่อนดีไหมเนี่ย ไว้ก่อน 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 เฮ้ย หลังมา
Chain headshot.
เกินปุยมุย เฮ้ยอะโดเอ้ย โอ้โห พี่ๆก็มากันเยอะเกิน มาแบบนี้แล้วผมจะไหวได้ยังไงล่ะครับ
Mission failed. Okay, let's go.
มีคนมาช่วยแล้วหนึ่งดาวแคนสีเขียว แต่ฝั่งนั้นก็เยอะกว่าอยู่ดีนะ
Fire in the hole!
อ่า เออเซตระเบิดก่อนแล้วกันเรา
Fire in the hole!
เกมนี้เหมือนจะตึงอยู่นะ ตึงมือเลย เออ หายไปหนึ่งคน อะไรกัน นายยิงเรียกเราทำไมเนี่ย โอ้โห เพื่อนกูโดนระเบิด <laughs> ฝั่งนู้นแล้วก็เขาเล่นสีไฟนะ เฮ้ย ระเบิดมาอะดาเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนช่วยด้วย โอ้โห thank you very much มีคนมาเปล่า เอ้ย อยู่นู่น โอ้ยสะกิดโดนไปก็ยังดีนะ เผื่อเขาจะได้ใช้เพิ่มเลือด เอ้ย อยู่นี่ ไม่ได้อีกแล้ว มีตัวอยู่ไกล เออ เนี่ย หัวแตก เออ
Headshot.
ฝั่งนู้นเหลือสอง แต่เอ โอ้ ผมว่าเขามีระเบิดอยู่แค่ลูกเดียวแน่เลย อ่า
Triple kill.
ล่าสุด สไนอยู่ไหนวะ บนเหรอ หรือว่า เอ้ย เอ้ย สไนอยู่นี่ เดี๋ยวก่อน ผมจะวัดดีปะ ไม่วัดดีกว่านะ ถ้าเราต้องการเล่นชัวร์เราต้องตามเพื่อนไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไป support นายเองเพื่อน ห้ามตายก็พอนะครับ เดี๋ยวเรารอ โอ้โห ก็เพื่อนหิวไง ก็เพื่อนหิวไง เขามาแล้ว โอ้ยเสียงเขาอยู่หน้า A ฟัง B ได้นะครับ ไป วางเลย มุมเปิด มุมโปรด
Bomb has been planted.
มุมเปิด มุมโปรดของเรานะครับ มุมนี้ ผมว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเขาจะเช็คมุมซ้ายก่อนนะ นี่ไง เห็นไหม เขาเดินมาเช็คจริงด้วย แต่เช็คแค่แป๊บเดียวถ้าเขามองไม่เห็นนะ เขาก็จะไปละ เช็คข้างล่างต่อ อืม อีกแล้ว เขากำลังหาเราอยู่ อ่ะเขากู้ยาวละ
Chain killer.
อืมเขาเล็งเรามุมนี้รอเหมือนกันนะ เขากลัวระแวงเราเหมือนกันแหละ โชคดีนะเราเล่นฉลาดนะเนี่ย ไม่มีผู้ใดมาเลย เสียกระสุนฟรีนะครับ โอ้ยของบนมาว่ะ เฮ้ย ไปเซตระเบิด ไม่โดนสักตัว แม้แต่สะกิดก็ยังไม่ได้เลย ทำไมฝั่งเราคนน้อยจังวะ อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห หัวแตกครับ โดนคุณจิมมี่ จิมมี่ศูนย์แปดห้า โอ้โห นี่ถ้าผมตายนี่เพื่อนโดนไหลเลยเนี่ย โดนไหลเป็นน้ำเลย เออ โอ้โห แตก สู้ๆครับเพื่อน โอ้โห แตก โดนไหลแล้วเพื่อนเอ้ย โอ้โห แตก โดนคุณจิมมี่
Mission fail.
หัวแตกเยียนเนียน เอาสุดเลย อันนี้เขาด่ากันเลยแล้วนะ <laughs> เขาหาไปคนหนึ่งโปรนะ อีกคนหนึ่งก็เถียงขัดใจว่ากูไม่ได้โปรนะเว้ย อารมณ์ประมาณนี้เพื่อนๆ คุกิมิยะอะไรเนี่ย <laughs> เข้าดิสมา หรือว่าเขามาด้วยกันวะ โอ้ยหลังมา อื้อหือ
Headshot.
โดนหัวพอดีเลย คนนี้ผมต้องไปช่วยปะเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรคุณไปสองคนละ ข้างหน้าเราก็เหมือนจะขาดแคลนคนช่วยอยู่นะครับ อยู่ไหน เอ้ย คุณจิมมี่ได้เลย นี่ไง
Chain headshot.
คุณจิมมี่เขาชอบมามุมนี้นะครับ โอ้ยหลังมา ต้องช่วยเคลียร์หลังก่อนนะครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งเพิ่มเลือด
Triple kill.
โอ้โห
Chain killer.
เก็บไปสี่แล้วเว้ยพวกเรา แต่เอ๋ โอ้ย เพื่อนๆเสียงตีนมาเพียบเลย หนีก่อน น่าจะสองตัวได้แล้วมั้ง หืม เต๋อุ้ยสาม
Chain
เฮ้ย
Chain killer.
เดี๋ยวก่อน มุมไหนเออมุมนี้ละกัน เขาวิ่งตามเรามาละ แต่เอ๋นี่ไง
Headshot.
อีกตัวหนึ่งเป็น ผู้เล่นใหม่หรือเปล่า อ่าเหมือนจะเป็น โอ้ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วแหละสองดาวขนาดนี้แต่ว่าเขาไม่มีแคนนะ ใช่ตัวที่เล่นสไนปะ หืม อยู่ไหนเอ่ย โอเค เดินซิกแซก กันเขายิงได้ <laughs> วางเลยแล้วกันนะครับ อ่าเสียงเขาอยู่บีบักนะ เอ้ยอยู่บนสามแยกมา
Bomb has been planted.
ยิงรอเลยอืม แต่เอโอ้โห
Chain headshot.
โดนปะทะหัวพอดีเลย เอ้ยนี่ผมเก็บไปแปดเลยเหรอวะ เก็บทั้งทีมเลยอ่ะเพื่อนๆเกินไปเปล่า โอ้โห อืม นี่ขนาดผมแบบเก็บไปเยอะขนาดนี้แต่ว่าเกมแบบรูปแบบเกมสูสีมากเลยนะ เพื่อนๆก่อนตายก็แบ่งไปสักตัวสองตัวก็ได้นะ โอ้โหหลังเราแตกอีกแล้ว โอ้ยไม่นะเพื่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราช่วยนายก็ได้อย่าเพิ่งตายก็พอ อุ้ย สวยเฮ้ย เออ เฮ้ย ไม่นะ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  อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่หรือเปล่าเอ้ยอยู่นี่เหมือนกล่องสุ่มเลยครับเพื่อนๆมาแล้ว เอ้ย เขายิงผมไม่โดนเลยนะ ที่จะเจ็ดบางครั้งแบบ ก็ยิงไม่โดนเลยนะเพื่อนๆเวลาผม เวลาผมยิงอ่ะกระสุนหรือว่าผมเล่นลั่นสีกระสุนมันก็เลยลอยเหนือเป้าหรือเปล่า แต่เอ๋อยู่นี่ไงโอ้โหไม่ตาย เวลาเล่นลั่นสีถ้าเราแบบ ไม่ได้คุมปืนนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ได้คุมปืนเว้ยคือเรายิงแบบว่าไม่เล็งใช่ไหมแล้วเรากดย้ำๆอ่ะ กระสุนมันจะลอยเหนือเป้าเว้ยโอ๊ยมัวแต่พูด ไม่รู้เหมือนกันอะ เวลาผมเล่นมันชอบเป็นแบบนั้นอะสำหรับปืน เอ พี ซี ไนน์ นะ แต่ปืนอื่นผมไม่มั่นใจ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับระเบิดมาครับผม อุ้ย อ่าอุ้ยเลือดเหลือน้อยเนี่ยเหมือนได้คิวฟรี หลังม้าเปล่า หืมอ๋ออยู่กับเพื่อน อ่า อ้าว
Red team win.
เกมจบแล้วเหรอ อะไรวะโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ episode นี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ